หมูแหลกแหกหมานจ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเมียหน่อยสิสาดกล่องให้เบิ่งเด้อจ้ะ อู้นเบิ่งกันเลยจ้าโอ้ย ดอกน้อยที่ปิดไว้เมื่อวานจ้ะ ยาวไปหอดพุ่นจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้มิวหน่อยก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มาพบกันในวันที่8พฤศจิกายน2566จ้ะ ก็มาพิกัดป่าบ้านน้องจองคือเก่าจ้ะพี่น้องตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ บูบรรยากาศเมื่อคืนก็ฝนตกแห้งๆเนาะ
แม่นครับ ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้าตกมาช่วงบ่ายแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ซ้ำมาอีกแบบแห้งเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตามหลักๆก็เป็นเห็ดเผิงข้ามแล้วจ้ะพี่น้องเมียน้อยพามาตามเบิ่งเนาะเมื่อวานเฮาก็มาแน่อยู่จ้ะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้สิมาหน่อยมาหลายส่ำใดไปกันเลยจ้า หมูแหลกแหกหมานจ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเมียหน่อยสิสาดกล่องให้เบิ่งเด้อจ้ะ อู้นเบิ่งกันเลยจ้าโอ้ย ดอกน้อยที่ปิดไว้เมื่อวานจ้ะ ยาวไปหอดพุ่นจ้ะ มื้อนี้เขาป่าแต่เช้าจ้ะ นอนก็บ่หลับคิดนำเห็ดพี่น้อง
แหวนปิดไว้ยังดอกแค่หน่อยพี่น้อง
จ้ะมื้อนี้พอดีเนาะมื้อนี้เอาได้เบิดสุดอกจ้ะ
นี่ ใหญ่ใหญ่เป็นบ่าวแล้วครับ
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วตากล้องนะ เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดล่ะ
มา ในป่ายังมืดอยู่ครับพี่น้อง
มืดจ้ะ บรรยากาศก็ฝนตก นี่ มื้อนี้พี่น้องเพิ่นมาหลายเนาะ
แม่นครับเห็นพี่น้องคน
เบิ่ง
ขับรถกระบะมาจอดแถวสะพานเนาะ
จ้า
ไปแม่นด้วยกันเถอะ
แม่นเด้อเนาะ พี่ พูดสาดไปพี่น้องเบิ่งแนวทางก่อน
คนทางพี่น้องทางก็แม่น
ก็ต้องข้ามไปเก็บทางนั้นจ้ะไป
เป็นมุมเนาะ
จ้า พี่
โมใหญ่
มื้อนี้มิวน้อยคิดว่าหลายสองก็สิมานอยู่ดอกเห็ดเผิงขาม
แม่นครับน่าสิออกหมดเนาะ
จ้ะ
ว่าอยู่น้องมิกก็มีออกคือกันนะไม่น้อยเนาะ
น้องเมฆก็ออก
เราเห็นไว้นี่หลายพี่น้อง เริ่มสิออกหมดสมัยแล้วครับตอนนี้ หรือว่าไปไม้อื่นก็ เห็นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
2-3 ดอกครับพี่น้อง แต่ว่า ถ้าพอเฮ็ดแบบนี้ห้ามเคลียร์เด้อพี่น้องแต่เคลียร์นี้ แต่เก็บแค่รอบเดียวนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าดอกน้อยเป็นหลายครับเฮ็ดเพิ่งข้าม
พี่ โอ้ยพี่เอามีก้อนนี้หน่อยสิเหยียบ เก็บยาวๆ เจ้าของเพิ่น ถึงบ่เห็นบ่
เป็น
เหยียบได้นั้นทางข้างก็มีนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมจ้า
เปลี่ยนมุมครับ
ไปเลาะมองใหม่บาดนี้ เบิ่งหมู่เดียวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอามาสองตาจ้ะหมู่เดียว
โอ้เดี๋ยวครับพี่น้อง
ไปเลาะอีกจ้า พี่ได้ทางบ่ เห็นไหม
ยังไง
อยู่หกเนาะ
นี่ครับไปตองก็ได้พี่น้อง
เอ้ยสำนี่พอดี
คือน่าจะมีในโพไม้แค่หัวแต่ว่าดอกมันอยู่ตรงใต้ใบไม้
ขา
ขา
<laughs> ดอกกับหัวกันเดียวกัน งามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ยตัวนี้ขาเน่า
เก็บได้หมดน้ำนิดหน่อยนะ
จ้ะ วันนี้เอาได้เบิดอยู่ หลาย พอดี สีทางเห็นบ่ ที่ว่าต้องได้เปลี่ยนมุม
ถึงจะแต่ว่าถ่ายมุมสูงเอาอยู่
เห็นแบบหกๆ บางดอกก็ขาเน่าบางดอกก็ขาบ่เน่า
แมงเจาะ
<laughs> ธรรมชาติเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
อยู่ใต้ค้อนเนาะ
แม่นครับ
เอารอบนี้คือบ่เปิดแฟลชแหน่
ลืมครับพี่น้อง
ทำนี้เนาะ
แม่นนี่เดี๋ยวไม่ได้ดอกนึง
ออกไปทางบนเนาะจังเปลี่ยนมุมเนาะไกลกัน
ครับเปลี่ยนมุมครับพี่น้อง โอ้ยดอกนี่ใหญ่ขึ้นมาแน่
จ้ะเมื่อวานเราบ่เห็นเลย ยางผ่าน
วันนี้ตะกองเห็นอยู่ครับเห็นดอกน้อยๆไว้เนาะ
จ้ะมาออกดอกเดียวโดดๆ โอ้ยตุปุ นี่ดอกนึงจ้ะ ที่นี่ยังหน่อยแห้งเนาะ นี่เมื่อวานบ่ได้เก็บพ่อดอกจ้ะหน่อยแห้ง
บ่ใหญ่เลย
จ้ะ
นี่
ข้างใน
ตัดเลยป่ะ
จ้ะ
เก็บเลยไม่น้อย
โอ้ไม่ดอกเขาบ่ได้ นี่เป็นเขาดังพี่
ตะกล่องถ่าพี่น้อง
หน่อยแห้งเนาะ
แม่นครับ
ไม่ไหว ค่ะ
เริ่มเอาคือเก่าเนาะไงพี่น้อง พี่ไปเมื่อวานนี่
พอได้อยู่ว่าซ้ำ อุ้ย อันนี้ก็น้อยแห้ง มินิมินิใส่มินิ
แต่เริ่มเอา แต่ว่าเมื่อวานนี้แห้งน้อยแห้งกว่านี้นะพี่น้องเนาะตัวว่าใหญ่เร็วเลยครับพี่น้อง
จ้ะ ถือฝน
วานซ้ำหัวไม่ขีด
น้ำแนวมาจากโอ้ยน้อยแห้ง
เอามาได้เนาะไม่ได้เนาะ
จ้ะ
แจงออกมาแน่แล้วครับพี่น้อง
แจงตาแน่แล้วอุ้ย
โอ้ย จะนำกันเป็นสิได้เอาหมดแล้ว แยกออกจากกันบ่ได้ สกิดน้อยหนึ่งซ้ำเนาะไม่น้อยเห็ดแต่นี่
แม่นจ้ะ
แม่นซ้ำธรรมดาคันได้ถือคนแล้วบ่ใหญ่เลยพี่น้อง
เอาจะมาเปิดแฟลช มาพี่ก่อน <laughs> ตาของก็มือเก็บไว้คนละทาง
จะไปทางใด
บ่สามัคคีกันเลย
บ่ได้นัดหมายกัน
ดอกหน่อย เพิ่นอยู่บนซองดอกใน
หอมต้นไม้พี่น้อง
โอ้ เนาะ อันน้อยนิด
นี่ออกเป็นจุ่มเลยพี่น้อง เป็นโม่เลย
นี่ ยมบ่ใหญ่เนาะ
งานครับ
แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ขึ้นมาแน่จ้ะ นี่น้อยปิดไว้ จำได้ โอ้เห็นบ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ถือเจาะ
ค่ะ
เด็กมือโอ้ มือได้ถือเพิ่นเอาจ้ะ พี่เด้ฟังนึงนี่
ตัวนี้เปลี่ยนมุมแล้วไม่ได้
จ้า อะไรเนาะแบบนี้
แม่นครับผม
นะ ดอกงามๆเลยจ้ะ อุ้ยอุ้ยดอกแข็งดีแฮะ เมื่อวานขับรถผ่านจ้ะ
เราเห็นนะไม่ได้เนาะ
จ้านี่ขาลายจ้าอุ้ย งามแฮงเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยขา เหลืออยู่จ้า เพิ่นขับรถผ่านเนาะ
แม่นครับผม
<laughs>
อยู่ที่ทางเลยนี่นะไม่น้อยเนาะ
มีแต่ตุ๊กตา
วานปกไว้หน่อยกว่านี้พี่น้องมันจะละใหญ่เร็วเร็ว ขาตัวนี้ นั่น
น้องบ่เลิกน้องบ่เลิก
ว่า แต่ใหญ่มาแน่เน่าแล้วนะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ ขาลายจ้าบัดนี้ จ้ะ
ครับพี่น้อง เสียภาพพี่น้องกลับบ้านนะครับผมมาเบิ่งผลงานวันนี้เฮาครับ
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง
นี่
โอ้ย
มา
เกือบเต็มตาใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ครับเปลี่ยนมาใส่กระตายใหญ่พี่น้องกระตายหน่อย หล่น น้ำมีน้อย
จ้าทางใต้ก็สิเป็นเห็ดเผิงขาลายมีแต่ดอกงามๆคือกันจ้ะนี่ นางเอกกับพระเอกเฮากะเห็ดเผิ
เห็ดเผิงข้ามคือเขา
งข้ามจ้ะเอ้ยคำแม่นดอกใหญ่กว่านี้ไม่รู้ว่าคือสิหล่นตาใหญ่คือกันล่ะจ้ะก็ถือว่ามันจ้ะผลงานเขาปลาหาเห็ดมื้อนี้เฮามันแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง ล่ะคลิปนี้ก็สิ มีหน่อยก็ฝากไว้ในอีกคลิปนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันสุดยอดเนาะผลงานของเฮาเนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็บ่ได้เลาะหลายหม่องจ้ะพี่น้องรถก็ยางหัวพร้อมจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้พี่น้องก็สิได้ออกจากป่าแต่เช้าจ้ะใครอยู่เฮามาหมานอยู่
เฮามาแต่ดึกอยู่เนาะมื้อนี้เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ